สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะ ในคลิปนี้เราจะชวนทุกคนทำ reading journal กันค่ะ สำหรับ reading journal นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ 2 ของเราแล้วค่ะ เราเริ่มทำ reading journal เมื่อปีที่แล้วค่ะ เรียกว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำไม่ต่อเนื่องนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสมุดมันไม่สวยหรือเปล่านะคะ <laughs> อาจจะเป็นแค่ข้ออ้างนะ ปีนี้เราก็เลยซื้อสมุดเล่มใหม่สำหรับทำ reading journal โดยเฉพาะเลยค่ะ ความตั้งใจของเราก็คือเราทำ reading journal เพื่อที่จะบันทึกการอ่านของตัวเองไว้ค่ะ เหตุผลที่เราทำ reading journal นะคะ ก็คือ 1. เพื่อที่จะเก็บสถิติค่ะว่าในเดือนนั้นหรือว่าปีนั้นเนี่ยเราอ่านอะไรไปบ้าง อ่านไปกี่เล่ม เป็นหนังสือประเภทไหนจำนวนเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ 2 ก็คือเพื่อให้เราจำเนื้อหาภายในหนังสือนั้นได้ค่ะ 3 ค่ะก็คือเพื่อที่จะจำได้ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับหนังสือเล่มนั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเริ่มทำก็คือเอาไว้เก็บพวกสติกเกอร์ต่างๆ หรือว่าที่คั่นหนังสือหรือโปสการ์ดที่แถมมากับหนังสือด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ตรงไหน แต่ถ้าเราเอามาติดไว้ใน reading journal มันก็น่าจะโอเคนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ การทำ reading journal สำหรับเรามันก็เป็นความสนุกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นให้เราอยากที่จะอ่านหนังสือให้จบ เพื่อที่จะได้เอามาเติมใน reading journal ของเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับหน้าแรกๆนะคะ ในสิ่งแรกที่เราจะทำค่ะ ก็คือเราจะทำเป็น index ค่ะ หรือว่าสารบัญนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราใช้เป็นหน้าคู่เลยนะคะ คิดว่าน่าจะเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเราอ่านไปได้ถึง 100 เล่มนะคะ ก็เลยใช้หน้าคู่ไปเลยนะคะ ก็ทำเป็นสารบัญค่ะ เพื่อที่จะได้ดูว่าหนังสือเล่มไหนอยู่ที่หน้าไหนนะคะทำเป็นแบบง่ายๆเลยค่ะ เป็นตารางแบบนี้นะคะ ขีดผิดช่องไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาลิควิดลบได้ค่ะ ในหน้านี้จริงๆแล้วเราพลาดนิดหน่อยนะคะ เราไปใช้ปากกาเมจิกที่เป็นปากการะบายสีค่ะ มาวาดนะคะแล้วมันก็เลยเลอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบไม่อยากเลอะก็ใช้ปากกาหัวหมึกซึมที่มันใช้ปากกาธรรมดานะคะ จะได้ไม่เลอะนะคะ หน้าถัดไปนะคะ ก็เรียกว่าเป็นหน้าที่เป็นเป้าหมายการอ่านของเราในปีนี้ก็ได้ค่ะ เราคัดเลือกมา 12 เล่มนะคะ ที่เราตั้งใจจะอ่านให้จบในปีนี้ค่ะ ก็เลือกมาจากหนังสือทั้งหมดที่เรามีค่ะ โดยเฉพาะเล่มที่อยากจะอ่านมานานมากนะคะ แต่ก็อ้างนู่นอ้างนี่นะคะ ไม่ได้อ่านสักที ก็คัดมาเลย 12 เล่มค่ะ เหตุผลที่เป็น 12 เล่มก็เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้อ่านอะไรมากมายเงี้ย อ่านเดือนละเล่มก็ยังดีนะคะ เมื่อเราคัดเลือกได้แล้วค่ะ เราก็จะปริ้นรูปหนังสือเหล่านี้นะคะ ลงมาติดเรียงกันให้สวยงามนะคะ ให้เราเห็นชัดๆกันแบบนี้นะคะ เราทำแบบง่ายๆนะคะ ปริ้นปกหนังสือมาเลยค่ะ ของเราปริ้นลงในกระดาษสติกเกอร์สีขาวนะคะ คือแบบขี้เกียจติดกาวอย่างนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีกระดาษสติกเกอร์นะคะ เราสามารถใช้กระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้ค่ะ ปริ้นสีออกมาแล้วก็แค่ทากาวติดแค่นั้นเอง สำหรับหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเขียนเป็น TBR ค่ะ บันทึกเล่มที่เราอยากจะอ่านค่ะ แต่ในปีนี้ก็จะมีกิมมิคเล็กๆนะคะ บอกว่าเขียนเพิ่มเติมไปว่าอยากจะอ่านจริงๆหรือเปล่านะคะ <laughs> คือเดิมเนี่ย TBR เราเขียนแต่สำหรับเรามันไม่ใช่หนังสือที่อยากจะอ่านอะมันเป็นหนังสือที่อยากจะซื้อมากกว่านะคะ เราก็เลยเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มตารางเล็กๆไปว่าหนังสือเล่มที่อยากจะอ่านอะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เหตุผลที่อยากจะอ่านคืออะไรนะคะแล้วหลังจากที่อ่านแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างค่ะ จริงๆแล้วจุดประสงค์ของหน้านี้ก็คือเอาไว้ทบทวนตัวเองนั่นเองค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นเราอยากจะอ่านเล่มนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ หรือว่าแค่อยากจะได้เพราะว่าเห็นคนอื่นเขามีเฉยๆอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับหน้าต่อไปนะคะ เราทำเป็นหน้าคู่เลยค่ะ หน้านี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำเป็น Book of the Month นะคะ ก็หมายถึงหนังสือที่เป็นที่สุดของเดือนนั้นๆค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ ว่าแต่ละเล่มที่เราอ่านในเดือนนั้นน่ะมีเล่มไหนบ้างที่เป็นที่สุดของเดือนนะคะ แล้วก็ไม่แน่ว่าเราจะได้ใช้หน้านี้ในการคัดเลือกเล่มที่เป็นที่สุดของปีด้วยก็ได้นะคะ เราแบ่งเป็นช่องเล็กๆอยู่ 12 ช่องตามเดือนเลยนะคะ แต่ละช่องก็จะมีชื่อเดือน มีสี่เหลี่ยมเล็กๆไว้ติดหน้าปก เล่มที่เป็นผู้ชนะในเดือนนั้นค่ะ มีช่องว่างเอาไว้เขียนบรรยายค่ะว่าเรารู้สึกประทับใจหนังสือเล่มนี้ตรงไหน ทำไมเขาถึงได้เป็นผู้ชนะในเดือนนั้นๆนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ตอนแรกตั้งใจจะแบ่งเป็นหน้าละ 6 ช่องนะคะ แต่ก็ดูแล้วช่องที่เราจะแบ่งมันเล็กเกินไป เดี๋ยวจะติดรูปไม่ได้ เขียนไม่สะดวกอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเคทำหน้าละ 5 ช่องก็ได้ แล้วก็แบ่งพื้นที่ส่วนบนอีก 1 ช่อง แบ่งพื้นที่ส่วนล่างอีก 1 ช่องนะคะ ให้มันได้ 12 ช่องอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตรงกลางก็เว้นพื้นที่ตรงกลางไว้ติดสติกเกอร์น่ารักน่ารัก แล้วก็เอาไว้เขียนคำว่า Book of the Month ค่ะ สำหรับหน้าต่อไปนะคะ เราตั้งใจเอาไว้ <laughs> track ราคาหนังสือที่เราซื้อทั้งปีนะคะ โดยที่จะแบ่งเป็นรายเดือนนะคะ ดูว่าในเดือนนั้นๆเนี่ยซื้อหนังสือไปแล้วกี่บาท ซื้อเล่มอะไรบ้าง เป็นหนังสือเล่มหรือว่าเป็นอีบุ๊กนะคะ แล้วก็เมื่อเขียนครบทั้ง 12 เดือนแล้วก็ค่อยเอามารวมทีเดียวค่ะ <laughs> ว่าทั้งปีนี้เราซื้อหนังสือไปกี่บาท ก็เป็นความตั้งใจที่จะติดตามตัวเองในเรื่องของการใช้จ่ายไปกับการซื้อหนังสือนะคะ เอาไว้ทำสถิติเปรียบเทียบกับปีที่แล้วค่ะว่าซื้อเยอะขึ้นหรือลดลงอะไรยังไงบ้าง เน้นไปแบบหนังสือเล่มหรืออีบุ๊กกันแน่อะไรประมาณนี้นะคะ เราตีตารางเป็น 12 ช่องตามจำนวนเดือน 12 เดือนเลยค่ะ ตารางแต่ละช่องก็เล็กใหญ่บ้างไม่เท่ากันนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรหรอกค่ะ แค่เราวัดพลาดเฉยๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดือนไหนช่องน้อยก็ถือโอกาสซื้อให้น้อยหน่อยแล้วกันเนาะ การตกแต่งเราก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เอาปากกาเมจิกนะคะ เป็นสีต่างๆมาเขียนขอบให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของการ Set up Reading Journal ทั้งปีของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการเซตแบบรายเดือนค่ะ ก็จะเป็นการบันทึกไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไป เป็นการเขียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่อาจจะมีเว้นหน้าแรกๆของเดือนไว้สัก 2-3 หน้านะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแหละว่าหน้าแรกๆอย่างเงี้ยจะเอาไว้ทำอะไรนะคะ แต่ว่าก็จะมีส่วนที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นสถิติในเดือนนั้นๆนะคะ เผื่อว่าจะเอามารวมเป็นสถิติรายปีได้ง่ายขึ้นค่ะ การใช้ reading journal ของเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบแรกเนี่ยเป็นการทำทันทีค่ะ ทำทันทีเมื่อเราได้ทำอะไรที่ตรงกับสิ่งที่เราได้ set up ไว้ในตอนแรกนะคะ เช่น ซื้อหนังสือไปแล้วกี่เล่มอะไรเงี้ยค่ะ เล่มอะไรบ้างราคากี่บาท เราก็ไปบันทึกตรงที่เรา set up ไว้นะคะ กับอีกแบบนึงค่ะ ก็คือการเขียนหลังจากที่อ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นการสรุปหนังสือที่อ่านค่ะ ว่าหนังสือเล่มนั้นๆเนี่ยหลังจากที่เราอ่านแล้วอะเรารู้สึกยังไงนะคะ ได้อะไรมา ได้เรียนรู้อะไรจากหนังสือเล่มนั้นบ้างค่ะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเขียนในขั้นตอนที่ระหว่างที่เราอ่านหนังสือแล้วเราเจอประโยคเด็ดๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เขียนบันทึกไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะชอบเขียนหลังจากที่เราอ่านจบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะใช้เวลาประมวลความคิดนิดนึงนะคะ แบบนั่งทบทวนดูว่าทั้งหมดที่เราอ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไง แล้วเราได้อะไรจากเรื่องราวนั้นบ้าง อะไรประมาณนี้ ส่วนถ้ามันเป็นประโยคเด็ดประโยคที่ถูกใจ ส่วนใหญ่เราจะเขียนในโพสต์อิทนะคะ แล้วก็แปะติดไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าเราอ่านจบแล้วเดี๋ยวค่อยเอาข้อความเหล่านั้นมาลอกลงในสมุดเล่มนี้อีกทีหนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของเดือนมกราคมที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ เราก็ทำในออกแนวมินิมอลนะคะ <laughs> ด้วยความที่ปีนี้ขี้เกียจวาดรูปอะไรมากมายค่ะ ก็จะเน้นเป็นแบบมินิมอลนะคะ <laughs> ส่วนรูปต่างๆก็ปริ้นแปะเอาง่ายดีนะคะ อย่างหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาแถมอะไรมาเยอะแยะมากมายค่ะ เป็นสติกเกอร์บ้าง เป็นที่คั่นหนังสือสวยๆเงี้ย เราก็เอามาติดไว้ใน reading journal แบบนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ตรงไหนดีนะคะ เอามาเก็บไว้ในแบบนี้มันก็ดูเป็นที่เป็นทางนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคะ แล้วก็ใครได้ลองทำแล้วนะคะ หรือว่ามีรูปแบบการบันทึกแบบไหนบ้าง ก็ลองเอามาแชร์กันนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ